สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เตะกันในสุดสัปดาห์นี้เป็น week ที่ ยี่สิบหก นะครับมีหลายคู่หลายสนามที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นคู่ของเชลซีเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ของแมนซิตี้พบกับเวสต์แฮมเชฟยูพบกับลิเวอร์พูลเลสเตอร์เจอกับอาร์เซนอลและอีกหลายๆคู่เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับในเรื่องของประเด็นร้อนก่อนเกมมีหัวข้ออะไรบ้างในแต่ละคู่นะครับฟังจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยใครที่ยังไม่เคยกด subscribe กระดิ่งยังไงรบกวนกันด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรนะครับ เริ่มจากคู่แรกกันก่อนนะครับคู่ของเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเลยเพราะว่ามันจะเป็นการห้ำหั่นระหว่างสองทีมที่กำลังลุ้นจบ top four เราจะไม่พูดคุยกันถึงการลุ้นแชมป์นะครับอันนี้เรื่องนี้ปล่อยเป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ไปแต่การจบ top four เนี่ยบอกเลยนะครับว่าปีนี้เข้มข้นมาก แมนยูอันดับสองส่วนเชลซียังมีลุ้นในการที่จะจบ top four ในฤดูกาลนี้ครับแต่เกมนัดนี้ถ้าคุณคาดหวังไปถึงการจบอันดับ หนึ่งถึงสี่ นั้นคุณต้องได้สามคะแนนหรืออย่างน้อยคุณห้ามแพ้ ในขณะที่แมนยูของโอเลกุนนาร์โซชา หมายมั่นปั้นมือเลยนะครับว่าจะเป็นทีมแรกที่จะยัดเยียดความปราชัยให้กับเชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลให้ได้เพราะว่าในแปดเกมที่ผ่านมาทุกรายการทูเคิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะไปหกเสมอสองและสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น โซชาบอกว่านี่คือเกมที่ยากมากๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าเชลซีของทูเคิลแตกต่างกันในรายละเอียดกับเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ด เป็นเชลซีที่มีความกลมกล่อมและก็ลงตัวเป็นอย่างมาก โซชาบอกว่า ถ้าคุณอยากจะเอาชนะเชลซีของโทมัสทูเคิลนั้นคุณต้องเล่นอย่างสมบูรณ์แบบทั้งเกมรุกแดนกลางและเกมรับ คุณจะผิดพลาดในแดนใดแดนหนึ่งไม่ได้เลยแม้ว่าโซชาเคยเอาชนะโทมัสทูเคิลมาแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่ทูเคิลนั่งบนเก้าอี้ของ เปแอสเช แต่โซชาบอกว่าครั้งนั้น มันแตกต่าง เปแอสเช กับเชลซี ในยุคการคุมทีมของทูเคิลมันไม่เหมือนกันโซชาบอกว่าเชลซีชุดนี้ มีความกลมกล่อมมาก และดูดีขึ้นในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถิติหลังเกม เรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่มากกว่าในยุคของแลมพาร์ดครับเรื่องของการผ่านบอลเรื่องของการผ่านบอลสำเร็จหรือจะเป็นทีมที่ เชลซีวางตัวเองให้เป็นทีมที่มีความผิดพลาดน้อยในเรื่องของเกมรับและเน้นการครองบอลเป็นหลักครับ นี่คือสิ่งที่โซชาบอกว่าเขากับทีมต้องทำการบ้านมาให้ดีที่สุด และเล่นให้เนียบที่สุดในการที่จะเอาชนะทางด้านของเชลซีให้ได้ และยิ่งการพบกันโดยตรงระหว่างสองทีมบน ถ้าใครพลาดบอกเลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้ไปถึงเป้าหมายในบั้นปลายก็ได้ อ่ะอย่างเช่นถ้าแมนยูพลาดท่าแพ้กับเชลซี นอกเหนือจากพวกเขาจะหยุดแต้มจะเป็นการอ้าแขนต้อนรับให้เชลซีเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่สำคัญในการลุ้นพื้นที่ top four แต่ถ้าแมนยูสามารถชนะได้ก็เท่ากับว่าจะเป็นการตัดเชลซีออกจากสารระบบในการลุ้น top four ไกลๆได้เลย นี่คือเกมที่สำคัญมากครับ และเป็นเกมที่โซชาจะต้องเน้นที่สุด เราว่ากันว่าโซชาจะมาในระบบการเล่น หน้าคู่ด้วยนะครับเห็นเขาบอกว่าจะเอามาร์คซิยาลกับแรชฟอร์ดยืนคู่กันไม่รู้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆพอมีชื่อของมาร์คซิยาลเนี่ยโอ้โหทำให้แฟนผีนี่แทบจะกุมขมับกันทั้งโลกเลย คู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับแมนซีโอ้โหเกมล่าสุดเอาชนะกลัดบักไปได้ สองศูนย์ เท่ากับว่าพวกเขาเนี่ยชนะรวดติดต่อกัน สิบเก้า นัดรวมทุกรายการสุดยอดครับแล้วระหว่างนั้นเนี่ยพวกเขาเจอกับทีมแข็งๆทีมใหญ่มาถึง หก เกมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับลิเวอร์พูลสเปอร์อาร์เซนอลแต่แมนซิตี้สามารถชนะได้ทั้ง หก เกมด้วยนะครับ แล้วใน สิบเก้า เกมที่ชนะติดต่อกัน แมนซิตี้ เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ หก ลูกเท่านั้นโอ้สุดยอดครับทั้งเกมรับแดนกลางและเกมรุกนี่ขนาดเอลกุลไม่อยู่เควินเดอบรอยไม่ได้สมบูรณ์ บางเกมมีการ drop ตัวผู้เล่นครับแต่ แมนซิตี้ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามครับเกมนัดนี้ บอลมันถูกกฎหมายของที่อังกฤษ สื่อของอังกฤษหลายสำนักบอกว่านี่อาจจะเป็นเกมที่แมนซิตี้เจอกับความอึดอัดเพราะ เวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปลายปีที่แล้วที่พวกเขาแพ้กับทางเชลซี เวสต์แฮมแพ้คู่แข่งเพียงแค่นัดเดียวครับและเป็นการแพ้ให้กับลิเวอร์พูลอันนี้เข้าใจได้และ นับตั้งแต่ที่แพ้กับลิเวอร์พูลเวสต์แฮมในเกมลีกชนะถึงสามเกมและเสมอหนึ่ง เรียกได้ว่าฟอร์มดีวันดีคืนนักเตะกับโค้ชเดินหน้าไปด้วยกัน และตั้งแต่ตอนที่ได้ตัวเจสซี่ลินการ์ด เกมรุกของเวสต์แฮมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับเกมนัดนี้แมนซิตี้จะกลับมาใช้ระบบ rotation อีกครั้งหนึ่งแต่เป็น rotation ที่จะมันเน้นชุดใหญ่เต็มอัตราศึกทั้งแนวประตูแนวรับแดนกลางและกองหน้า กองหน้าจะเป็นฟิลโฟเดนราฮิมสเตอร์ลิงแดนกลางก็จะมีเควินเดอบรอยกับโรดรีอิลคายกูโดกันแบร์นาโดซินวาอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตาครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป๊ป ประกาศแล้วนะครับว่าตอนนี้เควินเดอบรอย กลับมาฟิตเต็มร้อยเรียบร้อยครับเป็นสัญญาณเตือนของบรรดาคู่แข่งที่ต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ว่าให้ระวังตัวให้ดีเพราะว่า เค ดี บี ฟิตสมบูรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าแมนซิตี้จะยิงประตูเวสต์แฮมได้กี่ลูกหรือเวสต์แฮมจะเป็นทีมแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ยัดเยียดความปราชัยให้กับซิตี้ได้ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันแต่มุมของสื่ออังกฤษเขาบอกว่าเกมนี้ซิตี้ไม่พลาด แต่อาจจะไม่ใช่การยิงสกอร์แบบขาดลอย สองศูนย์ สามศูนย์ เป็นในสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ นั่นคือคู่ที่ สอง คู่ที่ สาม ครับ ไปกันที่บรามอลเลนครับ บ้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีฮะดิโก้โจต้าหายเจ็บกลับมาแล้วจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมหงแดงในนัดนี้เลยครับ แต่ก็คงจะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองก่อน เพราะว่าสามแดนหน้ายังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเน่ ฟีมิโน และซาร่า แต่เจนคล็อปบอกว่านี่คือข่าวดีที่สุด และจะทำให้บรรยากาศภายในทีมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น หลังจากการมาของดิโก้โชต้าที่ซ้อมแบบเต็มรูปแบบไปแล้ว สองถึงสาม มื้อด้วยกัน การได้ดิโก้โชต้ากลับคืนมาแน่นอนครับ มันทำให้อาวุธลับอาวุธเด็ดของลิเวอร์พูลเพิ่มเติมมากขึ้น มันดูดีกว่าตอนที่มีดิวัคโอริกี้ดูดีกว่าตอนที่มีเชดันจิโกรีดูดีกว่าตอนที่มีอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนเวลาที่ใครคนใดคนหนึ่งในสามแดนหน้าเล่นกันไม่ออกแน่นอนครับดิโก้โชต้าพร้อมที่จะเสียบแทนแล้วก็ทำหน้าที่แทนเลย และแน่นอนครับด้วยสไตล์การเล่นของดิโก้โชต้าอาจจะตอบโจทย์ความต้องการของลิเวอร์พูลก็ได้ เพราะว่าการเจอกับเชฟยูไนเต็ดแน่นอนเชฟยูมาแบบเน้นเกมรับเต็มตัวอยู่แล้ว ซึ่งลิเวอร์พูลต้องการตัวเร็วตัวคล่องทักษะดีเล่นบอลฉลาดอย่างดิโก้โชต้านี่แหละ ที่จะคอยเจาะแนวรับของเชฟยูแล้วก็ยิงประตูให้ได้ แต่ข่าวร้ายก็คือ เชอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่พร้อมนะครับ ล่าสุดคือเข้ารับการผ่าตัดไปแล้ว แล้วต้องพัก หกถึงแปด สัปดาห์ กว่าจะกลับมาได้นู่นเลยครับ ในศึกแดงเดือด ส่วนฟาบิโยและเจมส์มิลเนอร์ก็ยังไม่พร้อม นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะได้เห็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพ สอง คนลงเล่นพร้อมกันนะครับ นั่นคือประเด็นของลิเวอร์พูลคู่ที่ สี่ ครับ เป็นคู่ของสเปอร์กับเบอร์ลี่ จับตาที่ line up ตัวจริงของโจเซ่มูรินโญ่ครับ ตอนนี้สื่ออังกฤษโฟกัสไปที่การออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ครั้งแรกในรอบหลายเดือนของเดเล่อาลี อันนี้นับเฉพาะในเกมลีกนะครับ เพราะว่าเดเล่อาลีกองกลางชาวอังกฤษ ช่วงหลังๆโจเซ่มูรินโญ่เริ่มที่จะพูดในแง่บวกเกี่ยวกับเดเล่อาลีต่อหน้าสื่อ อย่างเกมล่าสุดในฟุตบอลยูโรปาลีก เดเล่อาลีตีลังกายิงสุดสวย และยังมีชื่อทำแอสซิสต์อีก สอง ลูก และมูรินโญ่ก็เอ่ยปากชมนักเตะคนนี้เรียบร้อย ตอนนี้สื่ออังกฤษจับตาว่าเดเล่อาลีจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่า หรือจะเป็นแกเรตเบลที่ช่วงหลังๆดูดีขึ้นครับ แล้วเกมนัดนี้สเปอร์ต้องการตัวรุกเพิ่มจากแฮร์รี่เคนและก็ซนฮึงมิน เพื่อที่จะยิงประตูเบอร์ลี่ และเล่นในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง มีกองกลางตัวรับแค่ สอง ตัว อีก สี่ คนที่เหลือเป็นตัวรุกล้วนๆครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามูรินโญ่จะจัดแบบไหน แต่ผมเชื่อว่า ถ้าไม่ใช่เดเลอาลีก็ต้องเป็นแกเรตเบลที่ได้ออกสตาร์ทในเกมนัดนี้ ด้านซ้ายเป็นซนฮึงมิน ข้างหน้าตัวเป้าเป็นแฮร์รี่เคนส่วน playmaker จะเป็นเดเลอาลีไหมหรือจะเป็นเอริกลาเมล่าอันนี้ต้องรอลุ้นกันส่วนอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นแกเรตเบลได้ออกสตาร์ทสักทีครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้สื่ออังกฤษก็บอกว่า ไม่น่ามีปัญหาสเปอร์น่าจะเข็นเอาชนะเบอร์ลี่ได้ในท้ายที่สุดเป็นเกมที่สเปอร์ต้องได้สามคะแนนเพื่อโอกาสในการลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับคู่ที่ห้าครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลครับสิ่งที่เราต้องจับตาก็คือเลสเตอร์เมื่อไร้เงาเจมส์แมดิสันไปสักคนหนึ่งมันจะส่งผลกระทบมากน้อยเพียงใดในมุมมองผมนะครับเจมส์แมดิสันเปรียบเสมือนหัวใจครับเพราะว่าเขาคือคนที่ทำให้เกมรุกของเลสเตอร์มีความไหลลื่นในตัวเองมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเจมส์แมดิสันเป็นนักเตะที่ขยันครับอยู่ในทุกพื้นที่ของสนามเคลื่อนที่เก่งมากแล้ว pressing เก่งมากรวมไปถึงการเล่นเกมโต้กลับได้ค่อนข้างจะร้ายกาจ และรวมไปถึงการประสานงานที่ยอดเยี่ยมกับฮาวิบานส์และเจมี่วาร์ดี้เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจไปแล้ว เกมล่าสุดไม่มีเจมส์แมดิสันลงสนามในฟุตบอลยูโรปาลีกโอเค เราอาจจะมองได้ว่าเลสเตอร์ไม่ได้เน้นแต่ผมเชื่อว่าบีรอสเองก็คาดหวังเหมือนกันสำหรับการผ่านเข้ารอบต่อไปและเมื่อไม่ได้มีเจมส์แมดิสันอยู่ตรงกลางสนาม มันชัดเจนมากเลยนะครับว่า เลสเตอร์ขาดคุณภาพตรงนี้ มันเป็นการบ้านกองโตมากๆของบีรอสครับในการที่จะอุดรูรั่วตรงนั้นให้ได้ จะทำอย่างไรล่ะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดนิสปราต กับไอเซ่เปเรสสองกองกลางตัวรุกไม่อยู่ในทีมเพราะว่ามีการบาดเจ็บรบกวน มันเลยทำให้ตอนนี้บีรอสอาจจะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วยการเอายูริเตเลมองส์ขยับจากตรงกลางขึ้นมาเล่นหน้า ขนาบข้างโดย ฮาวิบานส์และรวมไปถึงทางเจมี่วาร์ดี้ หรือถ้าไม่ใช้ยูริสเตเลมองอาจจะเป็นเชนกิสอุนเดแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นยูริสเตเลมองได้เล่นร่วมกับนอมบริสเมนดี้แล้วก็วิลเฟรดเอ็นดีดีครับต้องมาดูครับว่าการขาดเมดิสันจะส่งผลร้ายหรือไม่ เพราะว่าอีกฟากหนึ่งครับอาร์เซนอลตอนนี้ มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วมีตัวร้ายๆตัวแสบๆในหลายตัวหลายคนครับนี่คือสิ่งที่เลสเตอร์ต้องพึงระวังต้องทำการบ้านให้ดีต้องเตรียมความพร้อมมาให้ดีครับเพราะว่าเกมวันนี้สำคัญต้องห้ามแพ้ครับ แต่ถ้าให้ดี ชนะเลยดีกว่าเพื่อโอกาสที่สูงขึ้นสำหรับการจบ top four คู่ต่อมานะครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่า สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่แจ็คกรีลิชมีอาการบาดเจ็บรบกวนไม่สามารถลงเล่นได้ เท่ากับว่า แอสตันวิลล่าขาดหัวใจสำคัญไปแม้ว่าทางฝั่งลีดส์ก็จะไม่มี key man เหมือนกันอย่างเควินฟิลิปส์ที่จะไม่ได้เล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้ครับแต่เควินฟิลิปส์ของลีดส์กับแจ็คกรีลิชของแอสตันวิลล่ามันเปรียบเทียบไม่ได้เลย เพราะว่า ฟุตบอลของลีดส์ยูไนเต็ดนั้นเน้นด้วยระบบการเล่น แต่แอสตันวิลล่าอันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าแม้ว่าจะมีตัวเลือกคนอื่นๆที่เป็นตัวรุกนะแล้วก็หวังพึ่งได้ แต่ด้วยคุณภาพ ฝีเท้าความสามารถ มันไม่ได้เหมือนกับแจ็คกรีลิชครับคนคนเดียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนเกมได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวนี่คืองานหนักมากๆของดีนสมิธนะครับในการที่จะหาแผนการเล่นที่สมดุลที่สุดเวลาที่ไม่มีแจ็คกรีลิชหาใครสักคนหนึ่งก้าวเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญของทีมครับ อาจจะต้องหวังพึ่งพาจอห์นแม็กกินส์และรวมไปถึงลอสบาร์คลีย์เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิลล่าจะเจอกับแผนสำรองหรือเปล่า คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ของนิวคาสเซิลกับวูฟตันเวอร์เลอร์สครับไม่รู้ว่ามีแฟนสาริกาดงในนี้มีแฟนหมาป่าแห่งเมืองมิดแลนด์ในนี้หรือเปล่าครับยังไงก็แสดงตัวด้วยนิวคาสเซิลเกมนี้เจอกับงานที่ยากลำบากมากๆนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ฟอร์มไม่แน่นอนเลยครับ สิบหก เกมหลังสุด พวกเขาแพ้ไปถึง สิบสอง เกม นี่ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่เยอะมากนะครับแล้วเกมนัดนี้ไม่มีตัวหลักตัวสำคัญอย่างคาราวิสันในแดนหน้าและรวมไปถึงฟาเบียงชาในแดนหลังด้วย นอกเหนือจากผลงานสามดีสีวันป่วยแล้วยังไม่ปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าอะไร ตอนนี้นิวคาสเซิลโดนฟูลแลมไล่จี้มาแล้วเหลือเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้น ถ้าจะบอกว่านิวคาสเซิลเป็นหนึ่งในทีมที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนักในปีนี้ ไม่ผิดแผกประการใดเลยครับสามารถบอกแบบนั้นได้ และเกมนัดนี้เจอกับงานที่ยากลำบากด้วยเพราะว่าวูฟตอนนี้พัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองมาได้ดีมากๆสิบสองแต้มหลังสุดที่ต้องเก็บวูฟเก็บได้ถึงสิบคะแนนเป็นสองทีมที่สวนทางครับและถ้าหากว่าวูฟสามารถชนะนิวคาสเซิลได้ ในเวลาเดียวกันฟูลแลมดันเก็บชัยชนะได้บอกเลยนะครับว่าบ้านแตกแน่นอนแล้วมันจะทำให้สถานการณ์ของนิวคาสเซิลย่ำแย่ลงไปอีกครับอันนี้ต้องมารอดูกันว่านิวคาสเซิลจะกลับมาฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่าแต่บอกเลยนะครับว่ามันยากมากนะครับเอาล่ะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันครับ